จะพาไปดูมุมน่ารักน่ารักคุณผู้ชมคะของร้านขายอาหารร้านหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ ปรากฏว่ามีการติดสติกเกอร์เอาไว้หน้าร้านนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่ปรากฏว่าติดไปค่ะ ตื่นเช้าออกมาปรากฏว่าสติกเกอร์มันหายไป เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันเกิดจากอะไร นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่บันทึกเหตุการณ์ที่มีสุนัขตัวหนึ่งเข้าไปเดินวนเวียนอยู่ที่ประตูหน้าร้านขายอาหาร และก็ร้านนี้รับทำข้าวกล่องด้วยค่ะ อยู่ที่ถนนสาครมงคล 2 ในตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าหมาตัวนี้มันกำลังทำอะไร มันใช้ปากของมันค่ะ พยายามจะกระชากเอาแผ่นป้ายบางอย่างที่ติดอยู่ที่ประตูหน้าร้านออกไปด้วยหนึ่งแผ่น ก่อนจะวิ่งออกไปจากบริเวณนั้นทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ 5 ทุ่มของคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็จากการสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านก็คือคุณกัลยพัฒน์ชูศรีนวลเจ้าของร้านยายพัฒน์ซึ่งเปิดขายข้าวคลุกกะปิอาหารตามสั่ง ในย่านนี้มานานบอกว่าปกติจะแวะเข้ามาดูแลที่ร้านเป็นระยะระยะ ปรากฏว่าช่วงเช้าของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ ขับรถมาจอดที่หน้าร้าน สังเกตเห็นว่าป้ายโครงการคนละครึ่ง ที่ตัวเองติดเอาไว้บริเวณประตูกระจก แล้วก็ยึดติดด้วยเทปกาวสองหน้า หลุดหายไปทั้งแผ่นเลยค่ะ ซึ่งทีแรกบอกว่าน่าจะเป็นคนไม่ประสงค์ดีหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มือบอนมาแอบลอกป้ายออกไปแน่ๆอ่ะพอคิดอย่างนั้นขอไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดสักหน่อย ปรากฏว่าค่ะ ไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด คนที่เอาไปแม่ไม่ใช่คนค่ะ แต่เป็นหมานั่นเองตัวหนึ่งที่แอบย่องมาหน้าร้านกลางดึก แล้วก็ใช้ปากของมันดึงแผ่นป้ายโครงการคนละครึ่งจนหลุดออกไปทั้งแผ่น ซึ่งคาดว่าน่าจะทำไปด้วยความซุกซนค่ะ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกก็โกรธนะคะ แต่พอเห็นเป็นหมาเนี่ยที่มาลงมือลอกไปทั้งแผ่นเนี่ยก็อดขำแล้วก็นึกถึงความซุกซนของเจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ได้ค่ะ